สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ตื่นแต่เช้ามาหุงข้าว หุงข้าวเสร็จก็มาซักมุ้งซักผ้าปูที่นอนให้หลานจ้ะ ซักมุ้งด้วย ซักเสร็จแล้วจ้ะ นี่จะใส่น้ำยา ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มจ้ะ ใส่ไปก่อนบ้างแล้วจ้ะ เพิ่มอีกนะคะ ใส่ชุดก็ชุดเดิมๆ ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลย แต่เช้าหุงข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จกวาดบ้าน กวาดบ้านเสร็จก็มาซักเสื้อผ้า ซักผ้าปูที่นอน ซักมุ้ง เขาบอกว่า นอนตอนกลางคืนย่ามันหายใจยาก ก็เลยเอามาซักให้เขา แช่น้ำยาไว้ก่อน น้ำยาปรับผ้านุ่มจ้ะ เดี๋ยวทำเสร็จค่อยไปอาบน้ำจ้ะ เมื่อยแล้วค่ะ ชีวิตของเราวันๆ เนาะ ต้องทำงานบ้าน ไม่มีใครช่วยจ้ะ หลานเขาก็ไปโรงเรียนเนาะ แล้วคุณตาก็แก่แล้ว ก็ไม่ได้ช่วยงานอะไรเลยจ้ะ นี่เมื่อยแขน นี่แขนทั้งสองข้าง แขนนี้ก็หักด้วยนี่ ก็เลยไม่ได้ปั่นนะ ไม่ได้ปั่นเครื่องจ้ะ ซักมือเลย ซักเสร็จแล้วแช่น้ำยาก่อนนะคะ เดี๋ยวสักพักก่อนค่อยเอาไปตาก ไม่ต้องปั่นแห้ง ใส่ตะกร้า ตะกร้าที่มีรูข้างล่างนะคะ โอ้ ลาแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วจ้า สวัสดีทุกคน มาเป็นกำลังใจให้แม่อ่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ